เปล่านะคะสำหรับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานค่ะ วันนี้ทนายออกมาแถลงปมประเด็นเรื่องเงินนะคะ เส้นเงินที่บอกว่าเป็นการโอนไปทำบุญ แล้วก็เป็นเงินของทางเว็บบัญชีม้าอะไรประมาณแบบนี้นะคะ แต่ว่าการแถลงในครั้งนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการระบุชี้ชัดว่าที่เขาบอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องสั่นสะเทือนเนี่ยนะคะ อันนี้ยังไม่ไปถึงจุดนั้นเดี๋ยวกลับมาตามรายละเอียดกันค่ะ
InnoSpace แถลงผลการดำเนินงานปี 2566 เดินหน้าหนุน Deep Tech Startup อย่างต่อเนื่อง พร้อมเชิญหน่วยงานรัฐบาลที่มีกลไกด้านเงินทุน มาพบปะกับสตาร์ทอัพเพื่อหารือเรื่องการให้ทุนต่างๆ
ก็มีอีกวัตถุประสงค์ที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือสร้างให้เกิดความสัมพันธ์เครือข่ายกันในระหว่างกลุ่ม Founder ของ Startup งานวันนี้เนี่ยเป็นเรื่อง collaboration ไม่ว่าจะเป็นทางหน่วยงานที่ให้ทุนกับ Startup ซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญในการที่ทำให้ Startup เนี่ยเขาสามารถจะเติบโตแล้วก็เดินต่อไปได้นะครับ
ดวงใจมั่นใจน้ำมันงาดำรำข้าวสุภาพโอสถ คุณกำลังเคลื่อนไหวไม่สะดวกลุกนั่ง